สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ
มาใครพลาดไม่ได้นะจ๊ะเราจะมีการใส่เป่าผมด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ พี่เอาไดมาด้วยบ่
เอามา
อ๋อ อุ้ยมันสั่นแล้วพี่มันสั่นแล้ว
นั่นแหละเอามา
โอ้ยน้องอาบน้ำวันแรก ครั้งแรกเลยไหมเนี่ย
ในการในการจะเสร็จนะคะต้องฮีดน้ำออกอย่างนี้เนาะ
ไม่
แล้วก็ฮีดน้ำไปอย่างนี้แล้วก็ฮีดน้ำลงมาแบบนี้
อ๋อ
พาตอนนี้ผ้ามาแล้ว
แล้วก็จับขาปะเอ้ยโทษจ้ะ
โอ้
แล้วก็
จับแรงเหรอฮะ
จับแรงนะคะแม่ไข่แม่เคยังไม่ชินมือนี่นะคะแล้วก็อย่างนี้เนาะ
อืม
ปั๊บ
อื
ปั๊บ
ม มีเทคนิคด้วยนะคะ
มีเทคนิคด้วยจ้า
นี่นะครับรดน้ำต้นไม้ไปในตัวนะครับ
นี่ค่ะ
โอ้
โอ้
เราจะเช็ดสุนัขเนาะ
โอ้โหมาเลยนะครับ
ตัวเล็ก
อันนี้คือครีมอาบน้ำพี่นัทเหรอครับ ยาสระผมนะครับ
นี่นะคะเวลาเราเช็ดเราต้องเช็ดจมูกก่อนแล้วก็เช็ดตาสองข้าง
อืม
โอ้โห
โอ้โห มีการเอ่อ
ไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ธรรมดาเลย
แล้วก็ผีหูออกเช็ด เขาเริ่มหนาวแล้วนะคะ
ตัวสั่นแล้ว
เราก็เช็ดอย่างนี้ก่อนเวลาขาเราต้องกำปั๊บปั๊บปั๊บรีดน้ำแบบ
อ๋อ
ให้มันให้มันชับน้ำนะคะ
จากอุ้งเท้าใช่ไหมครับ
จากกำกำ กำใส่อย่างนี้ นี่นะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งใครมีมอเตอร์ไซค์ก็พาขี่มอเตอร์ไซค์ค่อยเป่าให้น้องนะคะ
อื
<laughs> มันจะไม่เป็นปอดบวมเหรอพี่เค
ม
มันเลิศ
ซี่
เลือด
<laughs>
เคซี่บอกว่าให้พาไปขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ป่ะเราจะไปเป่าผม
อ๋อตัวเล็ก
อ๋อ ต้องใช้พัดลมใช่ไหมครับคราวนี้
พัดลมก็ได้พัดลมแรงอยู่
อ๋อ
เอาขึ้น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 
เอาเคซี่เดี๋ยวนะ เอากล้องเคซี่มาด้วย
เอาเก้าอี้มาให้หน่อย
เอากล้องเคซี่มา
เก้าอี้อยู่ไหนเนาะ
โอเคบอกเลย
เก้าอี้เหรอ อ่ะเก้าอี้อยู่ไหน
เอาเก้าอี้มาให้หน่อย
ก็ โอ้ ตอนนี้พี่เพชรก็มีมีน้องอะไรนะพี่มันถูป่ะ
โมจิ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่นุน
อ๋อ เอออันนั้นปีโป้
<laughs> พี่โป้โอ้ยมีลูกหลายคนนะจำชื่อไม่ได้เลย
ดูคุณแม่จะสาธิตวิธีการเป่านะครับคราวนี้
อ่า
เพียง <laughs> ใช่ไหม
ว่าอีกเลย
ไม่ใช่นะ
แม่นม
อ่ะ แม่นมนะครับแม่
นี่นะคะแล้วก็ ไม่เป็นไรเราก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็เช็ดธรรมดาแล้วก็ได้มาเป่า
อืม
พี่มันไม่เจ็บเหรอถ้าเรา
ไม่มันเหมือนสปาไม่เจ็บหรอก
โอ้มันก็จะผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ต้องสอนให้มันแข็งแกร่งแล้วสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ ต้องอย่าโอมันเนาะ
แมนโอไม่ได้จะโอเขาไม่ได้ดูกิริยาของเขาสิ
ตุบตับตุบตับโลดโอ้ <laughs>
เขาไม่ได้ร้องนะ
เขาคงชอบอ่ะมันเย็น
น่าได้หมาแต่ละตัวนี่โอ้โหไม่ก็ อุ้งเท้าใหญ่มาก
อ๋อ นี่นะ ได้รับการอ่า
อยู่นี่ก่อนไปเอาใดก่อนนะจ๊ะ
ชำระล้างต้องต้องเป่าใดด้วยเหรอครับ
ใช่
โอ้จะโดดลงไหมครับ
ไอ้ที่ใส่ตะกร้าหน้ารถไปก่อน
เออ เอาใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ
มันเก่งเนาะ
เออ ใช่เขาโดดลง
เกณฑ์มันเก่ง
เขาโดดลงได้สบายเลยนะฮะนี่นะครับ
พี่ยัดบาปลูกพี่
ก็
คือซื้อได้ได้นานหรือยังได้เก้านาทีแล้วใช่ไหม
การอ่ารีวิวการอ่าสปาน้องหมานะฮะ
มันแอปมันแอปตอนนี้เนาะพี่นะ
ที่วันก่อน
มันแอปเนี่ยโมจิเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นมันก็แสดงอิทธิฤทธิ์หนูหนาวเหรอคะแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อเออมะละกออยู่ท้ายรถอยู่ครับ
แป๊บหนึ่งนะลูก
ไอเมื่อวานเมื่อวานไอเอที่บอกว่ามันเริ่มเหมือนสุกแล้วก็เลยเอามาให้ใหม่สองลูก
สวย
โอ้หนูหนาวแล้วค่ะโอ้ หนูเริ่มน่ารักแล้วนะอาบน้ำแล้วนะ ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีไดร์มาเป่าละ มันสั่นใหญ่เลยนะพี่เคซี่ <laughs> มันยังไม่ชินยังไม่ชิน
อืม
มาเจอไดร์แล้วก็จะอุ่นละ
ก็วีมาให้หน่อยลงในกระเป๋าบล็อกเกล็บเก
กระเป๋าโดเรมอนนะบอกพี่
แกนวีมาไหม นั่นเองวีมาอยู่มุมเตียงข้าง
อ๋อนี่บอกทางห้างนี่บอก
อันนี้เอาของเขาก็ได้นั่นนั่น
นี่บอกคะ
ไม่ไม่เห็นแล้ว
อ๋อ
ไป
เลิศ
ของมันออกจะเลิศนะ
มา
เนี่ยของมันออกจะเลิศ
เลิศเด้อ อืม โอ้พี่แกซี่นี่ทำเหมือนมืออาชีพเลยนะคะทุกคน ไม่ชำนาญเฮ้ยเคยเอ็ดงานอยู่ร้าน
เอาชิ้นเนี่ย
ทำ
ชินว่าชินกับตังเธอต้องรับสภาพให้ได้
<laughs>
จะมาร้องไม่ได้นะ
เออมีน้ำเปล่าก่อนไหม
ต้องตบนะจ๊ะ
ตอนร้านอาหารดีนะมีคนอาบน้ำให้เนี่ย
ใช่
เออดีจังเลย
ปีโป้ขึ้นไปนอนบนนั้นเลย
เขาสบายนะสบายตัว
สวัสดีค่ะสวัสดี
ทำ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขึ้นไลฟ์รอบแรกนะจ๊ะ นางทำอะไรลูกฉัน
เสริมเสริมหล่อ
เสริมหล่อ
ปานปานล้านสปาแล้วนะ
โอ้โห ปลาร้านสปาผมเอฟ
ตัดขน
ซีเลย ตัดขน
ไม่ต้องลง
สะได
เสร็จแล้วเอาใส่ตะกร้าหน้ารถไปเลยนะ
เฮ้ ย เฮ้ยดื้อนั่นหล่อนนะ
โอ้ย
อ่าอ่าเขย่าเขย่า
เดี๋ยวแม่นมจัดการนะลูก
ห้ามดื้อห้ามดื้อ no
โอ้สวัสดีค่ะคุณธิดากรสวัสดีค่ะสาวว่านไร่นะคะสวัสดีจ้า
no
สวัสดีครับ
เราเออชิงจัง
ว่า
ไม่ได้แนะนำตื่นมาก่อนนะ
มาแล้วแล้วก็ที่มาก็กำลังว่าเอาตังค์ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปซื้ออาหารทะเล พรุ่งนี้ก็ว่าว่าผมจะซื้อ อยากไปซื้อเขายากจริงแล้วเราก็ซื้อมาแล้วแหละ ตอนนี้มีเมนูอะไรนะ เยี่ยมคู่แล้วก็ ทำใต้
ไว้แกงวันหลังก็ได้ เพราะว่า
เราก็ กินข้าวส่งกลุ่มแล้วเราวันนี้เนาะ
แล้วเราก็ จะกลับบ้านเอง
เราก็จะกลับบ้าน
กลับทำไม
พี่โป้พี่โป้ มันจะตกนะนั่นน่ะ กลัวเหรอ ฮัลโหล
เลิศไหม
ลอตเตอรี่
ปีโป้ปีโป้
ไม่ไม่ไม่
มันอยู่ข้างบนน่ะพี่
ฮะ
อยู่ข้างบนบ้าน
ไหน
นี่ <laughs> มันขึ้นไปแล้วก็โผล่หน้ามาปีโป้ชิดาวเร็วๆมันก็มาส่องดูนะมันก็ไปชมวิวเนาะ
อย่าลงไป โอกาโวกาโวกาโวโว
ไม่
อืม
ไม่ถือว่านะคะกดหนึ่งนะคะไม่คิดถึงกดสองนะคะใครอยากฟังเสียงก็จากเอ่อรบกวนนะคะกดสามนะคะ
มามาแล้วมาแล้วปีโป้มาแล้ว
นะคะเอาชะลอสูนะ
แกซี่แบบ ช่ำชองมากนะคะ มันมีมัดอยู่บอกเลย
ก็นอน ก็เป็นป่าไปดูเอ่อ อะไรนะหินก้อนหินแดงนะคะ
ลงมาจากบ้านทางไหน ลงมาจากบ้านทางไหนล่ะ ปีโป้
บันไดบันไดพี่ มันมีมันมีมารยาทมันขึ้นลงตามตามบันได มันกล้าโดดเหรอพี่
ฮะ
มันกล้าโดดเหรอ
โดดโดดได้หมดแหละถ้ามันกระโดดนะ
โอ้ ลงบันได
แต่มันก็ลงแบบบันไดนี่แหละ
เป็นไงคะคุณโมเจ ไปละไปละ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะเราก็พามาดู ที่แท็กซี่นะคะอาบน้ำให้กับ น้องหมานะคะ นะคะแล้วก็ยามเย็นนะคะ ก็อากาศดีเช่นเคยเลยนะคะทุกคนก็จะเห็นแบบบรรยากาศภูเขานะคะก็จะมีหมอกด้วยนะคะแต่ว่า วันนี้ จะ <laughs> วันนี้แบบท้องฟ้าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะก็อากาศก็จะประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวครูติ๋วก็จะพาทุกคนไปดูระเบียงนะคะว่าวันนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
มันก็ work แล้วครับ
อือหือ
ตามสถานการณ์ work ไม่ work มัน
นี่นะคะ
มันไม่ให้มันสถานการณ์มันบังคับนะครับ
นี่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอ่าระเบียงเนาะที่ ช่างทำในวันนี้นะคะ ก็ น่าจะได้อีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่มีเหล็กเนาะเพราะเพิ่งไปซื้อเหล็กมากันนะคะ มันก็แบบเข้ากันมากเลยนะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ ไม่เป็นยังนะ อ๋อ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การรับชมนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับครูติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ